พี่น้อง มื้อนี้มะนาวสิพาพี่น้องไป ชมวิวยอดภูเขาสูงสุดเนาะ อยู่เขาใหญ่ปากช่องเนาะ เป็นครั้งแรกในชีวิตของมะนาว ที่สิได้ชมวิวที่แบบว่า สูงสุดหรือว่าสูงแฮงนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าแฮงส่ำใดเนาะ คนที่เพิ่นสิพาไปเพิ่นบอกว่าสิพาไปชมแบบว่ายอดภูแบบว่าสูงแบบสุดๆเลยเพิ่นว่าแล้วก็สวยงามแฮงเพิ่นว่าเนาะ มะนาวก็ตื่นเต้นแฮงแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของมะนาวเนาะที่ได้ขึ้นภูหรือว่าขึ้นยอดภูเนาะบ่ฮู้ว่าสิสูงส่ำใดเนาะแต่เพิ่นบอกว่าสูงแฮงอยู่เทิงยอดภูเลยเนาะมะนาวก็เลย เป็นความตื่นเต้นหรือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ก็บ่ได้ลงคลิปเฮิงแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็มะนาวมาเขาใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องไปชมวิวความงามนำกันว่าสิตื่นตาตื่นใจสิตื่นตาตื่นใจส่ำใดเนาะพี่น้อง อ่ามะนาวก็สิขอตัวไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะเพราะว่าอ่ามีเพิ่นมีคนมารับเอานะจ๊ะพี่น้องมี อ่า คนรู้จักเนาะจ้ะเพิ่นมารับเพิ่นพาไปเนาะก็ไปเบิ่งนำกันนะจ๊ะเพิ่นเป็นคนไทยเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นเป็นคนไทยเนาะที่รู้จักกับเพิ่นเนาะเดี๋ยวก็สิไปนำกันเนาะ อ่าคือแบบว่าเพิ่นกับอ่าภรรยาเพิ่นสิมารับเนาะพี่น้องมะนาวก็สิได้ไปนำเพิ่นครั้งแรกคือสิตื่นตาตื่นใจส่ำใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องก็กราบสวัสดีและสบายดีเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนนะจ๊ะมาพบมาพ้อกับสองสาวลาวมะนาวส้มนะจ๊ะบ่ได้พบได้พ้อกันโดนคิดฮอดคิดถึง อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะจ๊ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะว่าสิส่ำใดเนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง วิวคือแบบว่าดีแรงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดเก้าโมงเนาะ ก็คือหมอกก็เริ่มจางแล้วเนาะจ้าเพราะว่ามื้อเช้านี่หมอกแรงแรงมาบ่ทันหมอกเนาะจ้า นี่เนาะจ้าคือแบบว่าวิวนี่ดีสุดยอดเลยมะนาวก็ตื่นเต้นแรงแรงพี่น้องเอ้ยเป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นบุญตาที่ได้มาเห็นเนาะพี่น้อง ว่าสวยงามแรงแบบว่าสูงแรงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนขึ้นมานี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะตอนขาขึ้นมา เพราะว่าชันแรงเลยเนาะจ้ะตอนขึ้นมานี่เพิ่นขับรถขึ้นมานี่แบบชันแรงเลยเนาะมะนาวก็ย้านมะนาวก็ได้แต่คาเกร็งคาย้านเนาะมะนาวก็บ่ได้ถ่ายหยังเลยพี่น้องตื่นเต้นแรงเนาะ ก็คือแบบว่า ขึ้นมาแล้วก็โอ้สูงแบบความสวยงามนี่ก็สุดยอดเลยเนาะ นี่ก็มี ญาติคนไทยพี่น้องคนไทยเพิ่นพามาเนาะพี่น้อง บ่อนที่เพิ่นอยู่เนาะ กะมาเที่ยวชมมาเที่ยวเล่นเนาะจ้ะพี่น้อง คือแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจสุดๆเลยจ้ะพี่น้องที่ได้มาเห็นเนาะ แบบว่าบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิได้มาเห็นวิวแบบงามปานนี้เนาะ ก็ถือว่าสำหรับมะนาวก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะจ้ะ ก็คือแบบว่าโอ้อลังการแรงเนาะจ้ะ คือแบบ มองไปรอบๆนะพี่น้อง ก็ยังพอมีหมอกควันอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี่สิหลายแรงเลยจ้ะพี่น้องหมอกเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้ามะนาวสิพาพี่น้อง หรือว่า เอฟ ซี มาชม อ่าให้ทันเวลาหมอกขึ้นเนาะพี่น้อง มะนาวก็เคยเห็นแต่ในทีวีหรือว่า อ่าในข่าวหรือว่าในทีวีในโทรศัพท์เนาะที่เพิ่นรีวิวต่างๆเนาะว่าสวยงามแรงอยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ คือแบบว่ามาเห็นกับตาแล้วเนาะพี่น้อง ก็ ยังบ่แม่นอ่าจุดที่สวยงามที่สุดเนาะแต่สำหรับมะนาวคือแบบว่าสวยงามที่สุดแหละพี่น้องครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาอยู่จอมจอมภูหรือว่าจอมภูที่สูงส่ำนี้เนาะเป็นครั้งแรกเลยเนาะจ้ะคือแบบว่าตื่นเต้นหรือว่าดีใจแรงเนาะ ก็คือแบบโอ้อลังการแรงแนมไปรอบๆนี่สนามหญ้าเพิ่นก็สิแบบว่าสวยงามแรงเลยเนาะจ้ะแนมลงไปข้างล่างนี่ก็สิเป็นแบบว่าถนนแนมลงไปข้างล่างนี่ก็สิเป็นถนน เป็นแบบว่าเรือนเรือนประชาชนเรือนชานบ้านช่องหรือว่าเป็นถนนหนทางเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นป่าเป็นชุมชนเนาะแนมลงไปข้างล่างเนาะแต่ว่านี่ก็อาจสิแนมเห็นบ่คักแต่ว่าสังเกตเบิ่งคักๆนี่อ่ามะนาวอันเบิ่งด้วยตาเปล่าเนาะ ก็เป็น ชุมชนหรือว่าเป็นถนนเนาะ อ่าหนทางเนาะพี่น้องก็สิมีทางด่วนแหน่แนมลงไปเนาะแล้วก็มะนาวก็สิมาเจอของดีเด้พี่น้องเจอของดีของถูกใจที่มะนาวมักแรงที่สุดเลยเนาะพี่น้องมาเกิดได้อยู่เทิงภูเขาได้จั่งใดพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าเพิ่นสิขึ้นมาเกิดอยู่เทิงยอดภูปานนี้เนาะก็มีเสยเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือ ต้นหยังล่ะพี่น้องต้นยานางเนาะจ้ะคือใบยานางเนาะตอนนี้เราก็ได้ลงมาแล้วเนาะจ้ะลงมาจากยอดภูแล้วเนาะจ้ะอ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าทางที่เราลงมานี่ชันส่ำใดเนาะพี่น้องแต่ยังบ่ทันชันเนาะจ้ะตอนนี้ก็เดี๋ยวสิมีทางที่แบบว่าชันกว่านี้เนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นภูเนาะพี่น้องภูคนละฝั่งน่ะก็สิเป็นวัดเนาะ นี่นะจ๊ะอันนี้ก็สิเป็นอ่าหลักสถานี หลักสถานีแบบว่า นี่ก็เทิงภูเนาะจ้ะพี่น้องเทิงภูนี่ก็สิมีเรือนเรือนคนเนาะเรือนคนที่แบบว่าบ้านพักตากอากาศเนาะอันนี้ก็สิเป็นกังหันเนาะพี่น้องกังหันหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออันอิหยังปั่นกระแสไฟฟ้าเนาะพี่น้องถ้ามะนาวเว้าผิดพลาดประการใดขออภัยนำเด้อจ้ะพี่น้องมะนาวก็ได้ยินเพิ่นเว้ามาอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้มะนาวก็ขี่รถลงภูเนาะพี่น้องแบบว่าลมแรงเลยเนาะจ้ะแบบเพิ่นขับรถลงภูนี่แบบว่าไวแบบไวแรงเลยเนาะมะนาวก็รู้สึกเสียวๆรู้สึกย้านรู้สึกแบบ กังวลหรือว่าย้าน แล้วก็ใจเต้นตุบตับตุบตับอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขี่ลงภูนี่เพิ่นขี่ไวแฮงพี่น้อง เพิ่นขับรถแบบเก่งแบบเซียนแฮงเลยเนาะจ้า ป๊าด มะนาวว่าตอนเพิ่นขับขึ้นนั่น เทิงยอดภูนี่ทางก็สิโค้งสิแซกเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นขับแบบขับไวเลยตอนลงกับตอนขึ้นนะ มะนาวก็ถือว่าเพิ่นขับรถแบบเก่งสุดๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าคนขับบ่เก่งนี่ขึ้นบ่ได้เนาะ เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาสูงปานนี้ก็ตื่นเต้นหัวใจเต้นตึบตับตึบตับเลยเนาะจ้ะพี่น้อง กะสิขอล่ำขอลาขอจบคลิปพี่น้องส่ำนี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์นะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า